เป็นหนุ่มเมียนมามาทำงานในบริษัทได้เพียงแค่ 4 วัน เห็นเพื่อนๆร่วมงานนั่งกงเหล้าตีเนียนขอไปร่วมวงเอาชนชน แต่สักพักหนึ่งเผลอ เพื่อนๆเผลอเห็นรถกระบะจอดแล้วก็เสียบกุญแจคาไว้อยู่ พี่กระโดดขึ้นไปรถกระบะคันนั้นชิงรถไปเลย แล้วก็ขับ แต่การขับครั้งนี้ชนดะเลยนะคะคุณผู้ชม 3 คันรวด มีคนได้รับบาดเจ็บระนาวเลยจริงๆค่ะ ทั้งเด็กนะอายุน้อยสุดคือ 14 ปีก็มี
โอ้
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือพี่ๆกู้ชีพเร่งปฐมพยาบาลเด็กหญิงรัติกาอายุ
ครับ
14 ปี เด็กหญิงเมธาวดีอายุ 14 ปี และเด็กชายชิสนุพงศ์อายุ 14 ปี สภาพคือนอนเจ็บอยู่กลางถนน จุดนี้คือบนสะพานข้ามแยกไซน้อย ถนนบางกรวยไซน้อยค่ะ ที่นนทบุรี โดยทั้ง 3 นั้นขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อน 3 กันมาค่ะ แล้วก็ถูกกระบะที่หนุ่มชาวเมียนมาขโมยมาจากวงเล่าของเพื่อนเนี่ย ขับชนเข้าอย่างจัง เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา อันนี้เป็นคันแรกนะคุณผู้ชม
ฮะ
ส่วนคันที่ 2 เป็นรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave ค่ะ ถูกชนรถ พังเล็กน้อย คนขี่กับคนซ้อนท้ายบาดเจ็บ 2 ราย ส่วนคันที่ 3 ห่างไป 50 เมตร เป็นกระบะอีซูซูสีบรอนซ์ค่ะ สภาพด้านหน้าพังยับ คนขับคือคุณชยาภาเกร็ดพงษาอายุ 35 ปี ส่วนคุณแม่วัย 61 นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บจากแรงอัดกระแทกนะคะ เจ็บที่หน้าอกแล้วก็ปากแตก
อืม
และนี่ค่ะ ภาพสภาพของรถกระบะมิตซูบิชิรุ่นไททันสีเทา
ครับ
ที่หนุ่มเมียนมาขโมยมาดู
อืม ทำไม
ชน
มันเมามันคึกคะนองเห็นเพื่อนทิ้งรถเอาไว้อย่างนี้ขับไปเลย
ขับไปเลยค่ะคุณผู้ชมแต่สุดท้ายเนี่ย มาตรงนี้
เออ
หลังจากชนดะแล้วนะคะลนชนรถคันอื่นๆเขาก็ขับมาพุ่งชนเสาไฟฟ้า มีพลเมืองดีเห็นคนขับนุ่งสรงวิ่งหนีไปในความมืดค่ะ ทีมข่าวได้พูดคุยกับหนุ่มวัย 17 ปีที่ขี่มอเตอร์ไซค์สวนเลนขึ้นสะพานมานะคะแล้วมาเจอรถกระบะ
คือผมขับรถจักรยานยนต์อยู่ดีๆเลยพี่ ผมมากัน
คันก่อเหตุพุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์ฝั่งตรงข้าม
ที่
คือตอนที่เขาเห็นคือกระเด็นมากระแทกรถมอเตอร์ไซค์ของเขาจนล้ม แต่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะเขาบอกว่ากระบะขับมาซิ่งมากค่ะ
ขึ้นมาแล้ว ก็คือผมขับไปตามปกติแล้วก็เจอกระบะชนเขาลากมา
แต่เหมือนควบคุมรถไม่ได้แล้วก็ไปพุ่งชน barrier ก่อนจะมาชนกระบะที่กำลังขับขึ้นสะพานมาอย่างจัง
ใช่ลากมอไซค์มาเลนให้ผมเลย
เช่นเดียวกันกับนางสาวชายาภาคนขับกระบะคู่กรณีที่ถือว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ยคนนี้ค่ะเธอมากับคุณแม่วัย
เห็นว่าแบบเฮ้ยแม่งมอไซค์ชนหรือเปล่า ก็เลยชะลอ ยังไม่ขึ้นสะพานนะคะ ก็เห็นรถคันเนี้ย
61 ไปขายของกันมา
พุ่งใช่
จังหวะที่กำลังจะขึ้นสะพานเห็นกระบะคันก่อเหตุพุ่งชนมอเตอร์ไซค์ชนกรวยชน
ใช่เพราะเห็นมอไซค์
barrier
ว่าเขาล้มแต่มัน
ก่อนจะมาพุ่งชนหน้ารถของเขาอย่างจังนะคะ
ก็เห็นแค่ว่าเป็นเงา
ครับ
แล้วก็
แต่ก็ไม่รู้ว่ามีใครนั่งหรืออะไร
จะหลบก็หลบไม่พ้นแล้วมันมาเร็วมาก
อืม
หลังเกิดเหตุก็ยืนยันอีกเสียงหนึ่งว่าคนขับนุ่งสรงวิ่งหนีไปค่ะ
มันคือมันจะเป็นไอ้
ทีนี้หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจลากรถกระบะคันที่ถูกชิงมา
ใช่เขาก็คือ
ไปไว้ที่โรงพักค่ะสภ.บางบัวทอง ไม่นานนักมีนายธีรยุทธ์บุญมาอายุ 30 ปีมาแสดงตัวเป็นเจ้าของกระบะคันนี้นะคะที่ถูกขโมยมาโดยเขาให้ข้อมูลบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั่งกินเหล้ากันกับกลุ่มเพื่อนที่บริษัทแห่งหนึ่งย่านถนนชัยพฤกษ์โดยรถกระบะนั้นก็จอดอยู่ไม่ไกลเขายอมรับว่าเขาพลาดเสียบกุญแจคาเอาไว้ค่ะ
ผมก็ไม่รู้นะประเทศนี้ผมยังไม่รู้เลย
ครับ
จู่ๆพ่อหนุ่มเมียนมาคนนี้เป็นพนักงานใหม่มาทำงานได้ 4 วันขอมากงเหล้าด้วยนั่งกันอยู่สักพักหนึ่งก็ก่อเหตุขโมยรถไปตัวเองก็เลยรีบไปแจ้งความที่สภ.ชัยพฤกษ์ทันทีจนกระทั่งมาทราบข่าวว่ารถของเขา หนุ่มเมียนมาคนนั้นไปขับชนดะชาวบ้านเจ็บหลายรายค่ะ
ผมก็นั่งกินปกติผมไปนั่งกินนะผม ชอบไปจอดรถไว้อย่างเงี้ยจอดรถไม่ติดกุญแจ
ก็คือรู้ว่าอยู่ในพื้นที่เราอยู่ในบริษัท
ไม่อะไรไว้ ครับ ครับผม
ก็เลยเอากุญแจเสียบทิ้งไว้
ใช่
ไล่คนเนี้ยมันมาทำงานได้กี่วัน
สี่วันไหม
4 วัน
4 วัน
เป็นต่างด้าวเป็นพม่าเหรอ
พม่าปะผมก็ไม่รู้นะประเทศนี้ผมยังไม่รู้เลย
พอมาถึงปุ๊บ มันรถเนี่ยถูกขับออกไปเลยเหรอ
ยังพี่นั่งกินก่อน นั่งกินแป๊บนึงมันมองหน้าผมปุ๊บ
ไอคนนี้นั่งกินด้วยเหรอ
แป๊บนึง
กินด้วยก็คือมันมานั่งแป๊บนึง
นั่งกินมองหน้าผมแล้วก็หายไปเลยผมไปนั่งกินนะ
นั่งกินมองหน้าผมแล้วหายไปเลย
ครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวหนุ่มเมียนมาที่ขโมยรถอยู่นะคะก็คงไม่เกินความสามารถตำรวจหรอกแต่ทีเนี้ยเรื่องนี้มันเตือนภัยเอาได้เรื่องของการอย่าชะล่าใจเสียบกุญแจคารถไว้
ครับ อืมฮะ